สองน้ำข่อยก็มี ข่อยขายของไว้บ่ได้เด้อ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่ฮักแพงทุกท่าน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอีสานบ้านโสกขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ลงท่งมานี่สิมาหาก่นอีกะปู เก็บผักขม ตอนนี้พี่น้อง
ผักน้ำนี่บัดนี้ก็ได้
โอ้ย ผักก็หลายตัวล่ะ
เอาหอยเชอรี่มานอนนี่
เอา คันมันมีก็เอาตัว
เอาหอยเชอรี่นำเนาะ
ป้าว่าเฮาไปเก็บผักติ้วอีกจักหน่อยเนาะ เฮาจะไปแกง
กองลูกไปตึกแหข่อยได้ตรงแหลมมา
คันมันมีก็เอาตัว
ไปเอาหอยเชอรี่กัน
ตึกแหดีเนาะ
เอากระจกหลุมได้ไหมล่ะ จก
บ่ชนอยู่ในตีเขียดน้อยแม่
จกหลุมคือสมัยเฮามาอันเลี้ยงควายแต่กี้แหม มันคือบ่อึด
เขียดอีโม่เขา
ว้าว นั่นนั่น เห็นบ่ เห็นบ่นั่น เห็นบ่ เห็นบ่นั่น มันมีอีหลีตัวนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ มันตกหลุมแล้ว จกเอาอยู่ในหลุม
เฮ้ย หลุมนี่สิ
มันเป็นหูน้อยๆ
จกอยู่ในหลุม จกอยู่ในหลุมแหม มันลงหลุมดิ
จกบ่ได้เด้อป้า
เออ เขียดมันลงหลุมดิ
โอ้ย
เฮ้ย มันลงหลุมนี่แหม
แต่ว่ามันแตกเหือบนี่ มันเต้นเข้าในเหือบ
เออ เออ
นี่มันเต้น
ผักขมก็เก็บเอาเด้อ ผักขมก็เก็บเอาเด้อ เก็บผักขมไปอ่อมขั่วใส่น้ำ เออ เก็บผักขมไปขั่วใส่พร้อม
มื้ออื่นเฮาแกงเขียดน้อยเนาะ
ผักขมก็เก็บเอาพร้อม ผักติ้วก็ได้แล้วแม่นบ่
นี่เขาได้หอยเชอรี่สองหน่วยสามหน่วย
หอยเชอรี่จังได๋คือกันมันเข้าไงติแม่บัว
สิก้อยหอยติบัว
ก้อยหอยก็ได้
อ๋อ ก้อยก็ได้เด้ล่ะ ก้อยหอยก็แซ่บคือกันเด้ ก้อยหอยก็แซ่บคือกันเด้ล่ะ
มื้ออื่นนั่นได้หอยนำแล้ว
แม่น แต่ว่าข่อยก็ว่า
นั่น
เที่ยหา
เห็นบ่
แตกเหือบ โอ้ย เจ้าหมานก็บ่ข่อยก็
อันจกหลุมแบบเฮามาเลี้ยงควายแต่กี้แม่ แม่บัว ขุมละสี่โตห้าโตแม่ เขียดโม่นแม่
เอากำขึ้นมาเดี๋ยวมือ
กำในหลุม เมื่อเช้านี้ลุกขึ้นมาข่อยว่าฟัง
นี่นะหอยเชอรี่หน่วยหนึ่งอีกแล้วนี่
เออ นั่นแล้วได้แล้วเห็นบ่
เอาแม่หมานก็เอาอยู่
เนาะ โอ้ย มาเด้อเอฟซีเอ้ย มาหาจกหลุมหาปู โอ้ย หาเขียดโม่เด้พี่น้องเนี่ย
หอยอีหลีตัวนั้น หอย หอย หอย
มาจกหลุมหาปูหาหอยนั่น อัน โอ้ย
หอยหนึ่งนะแม่บัว
เป็นไหน เป็นไหน หั่นคือหลายแท้
สิได้ก้อยอีหลีมื้ออื่นนี่
เอา คันมันได้อันไกลได้ไปก้อยสู่เอฟซีกิน
เขียดตะปาดเต้นจ้านู่นมื้อเช้านี่หามเอ้ย กูตื่นเบิด กูว่ามันเขียด เขียดแล้วอะ
กูว่ามันเขียดบักคิด
โอ้ มาหาอัน
เล่นน้ำ
ขุดมาหาก้นปู แล้วก็
คือหมานแท้ เอาแม่แม่สาว
ขั่วหอย ขั่วหอยพร้อมเด้พี่น้อง
นั่นแม่นอีหลี
หอยเชอรี่เด้
แม่น
หน่วยใหญ่ๆซะล่ะ
หอยเชอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
หอยเสียใจแม่บัวแม่
เออ หอยเชอรี่เสียใจ
เออ เอา ส่ำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อ